ฮัลโหลทุกคนเลยนะคะ เรามาเที่ยวเยาวราชค่ะทุกคนแล้วเราก็ชำเลืองไปเห็นว่าอ้าวทำไมคนต่อแถวซื้อทองเยอะจังเลย เราก็เลยคิดว่ามันถึงเวลาเราต้องไปซื้อทองแล้วเหมือนกันนะคะ เราก็กำลังจะไปซื้อทองตอนนี้เราต้องเดินไม่เอาเราไม่ใช่สาขาแปลงนามเพราะคนเยอะมากเราต้องไปสาขาใหญ่ที่อยู่ตรงธนาคารธนาชาตินะคะ
ไปเลยยูไปเลย
เราขึ้นลิฟต์นี้กันไปเถอะค่ะโอ้น้องมารีก็มาด้วย ไปชั้น 4 นะคะ
มาด้วยกัน เชิญค่ะ
คนก็เยอะมากเหมือนกันนะคะเราได้คิวมาแล้วเราก็รอ สักพักเลยแหละ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็รอให้พี่เขานำเงินที่เราไปเบิกมาจากธนาคารก่อนนะคะแล้วเราก็จะค่อย ได้ทองคำแท่งนี่ให้พี่เขานับไปก่อน ตอนนี้เราไม่สามารถเปิดเผยให้ทุกคนเห็นได้ให้เห็นแต่หน้าเราได้แค่คนเดียวเพราะว่าเป็นความลับนะคะ ทุกคน
Say what?
บางคนเลือกสะสมเป็นกระเป๋าใช่ไหมแต่เราไม่เราชอบเราเป็นทองดีกว่า รู้สึกว่ามันแบบว่าได้ดีมากกว่านะคะมาว่าวันจันทร์ทองจะลงอีกไหม
แน่นอน
เราก็ซื้อซ้ำนะ ถ้ามันลงเราก็ซื้อซ้ำ เพราะว่าได้ถัวเฉลี่ยราคา ไม่เคยพาน้องมารีมาตอนกลางวันเลยนะคะนี่เป็นครั้งแรก
โอเคโอเค
โอ้นี่เขาก็ติดอุ้ยตรุษจีนจะตรุษจีนแล้วนะคนก็จะซื้อเสื้อผ้าโอ้ย
ตรุษจีนอ้าว โอ้ย
เอ้ยน่าเกือบคว่ำแน่
เกือบคว่ำไปแล้ว
ยังไม่มีชุดตรุษจีนแล้วนะ เราจะผ่านร้านนี้ไปได้ยังไงโดยที่ไม่ซื้อของสักอย่างเราก็ซื้อกางเกงผ้าแพรมาแล้วจ้าดูนี่ เกงแพรนะจ๊ะทุกคน นี่เราก็แกะให้ดู ฟังเลยนะนี่ เกงลายมังกรนะทุกคนโหจีนมาก เยาวราช กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะแล้วก็ให้เห็นทองชัดๆ
Oh my God! Wow!